สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในฟาร์ม ชนบทอเมริกาค่ะ วันนี้เราไปทำงานกันค่ะ นี่ค่ะ เรามาถึงบ้านลูกค้าแล้ว มองดูเหมือนเป็นบ้านชั้นเดียว จริงๆแล้วมีสามชั้น มีชั้นใต้ดินสำหรับเป็นห้องเก็บของและเป็นที่จอดรถ ส่วนชั้นบนสุดเป็นห้องนอนใหญ่ทีเดียวค่ะ วันนี้ลูกค้าให้เรามาเปลี่ยนก๊อกน้ำสองตัว ซึ่งตัวเก่าเป็นสภาพเก่ามากแล้ว แต่ยังพอใช้งานได้ ลูกค้าซื้อก๊อกน้ำมาเองเพื่อให้เราช่วยเปลี่ยนให้การเปลี่ยนก๊อกน้ำเราจะต้องถอดสายสองสายที่แยกเป็นน้ำอุ่นและน้ำเย็นที่อยู่ด้านใต้ คุณลุงทำงานค่อนข้างลำบากนิด เพราะต้องลอดเข้าไปข้างใต้ นอนหงายบนแผ่นกระดาน และใช้แสงไฟฉายส่องดูหากก๊อกเดิมใช้เวลามานานพอสมควรแล้ว การไขก๊อกไขน็อตให้ขาก๊อกสองตัว หรือที่เรียกว่าสายทองเหลืองทั้งสองเส้น ซึ่งเป็นน้ำเย็นและน้ำอุ่นนั้น ค่อนข้างยากมาก เพราะการทำไขน็อตของเก่าจะทำไว้แน่นหนาทีเดียว เราใช้เวลาพอสมควรกว่าน็อตแต่ละตัวจะหลุดออกมาได้ นี่ค่ะ ของเดิมทำด้วยทองเหลืองและไขไว้อย่างแน่นหนาส่วนของใหม่ คุณลุงได้ซื้อสายต่อพ่วงน้ำมาสองเส้น ซึ่งจะมาต่อจากสายทองเหลืองที่อยู่ด้านบนของก๊อก นี่ค่ะ สองเส้นลักษณะนี้ที่เราใช้ต่อจากสายของก๊อกน้ำไปยังท่อส่งน้ำด้านล่าง ซึ่งมีทั้งน้ำเย็นและน้ำอุ่น ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควร เนื่องด้วยเป็นท่อน้ำเราจะต้องใส่ให้ถูกต้อง และทำอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้น้ำรั่วเมื่อเราใส่เสร็จเราตรวจสอบปรากฏว่าเราพบรอยน้ำรั่ว ซึ่งเป็นช่วงรอยต่อของน้ำทิ้ง เราจึงต้องหาวิธีซ่อมแซมท่อน้ำทิ้งให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่งนั้นเราไปทำการเปลี่ยนตัว ที พี Valve ซึ่งถังนี้แหละค่ะ คือถังสำหรับต้มน้ำอุ่น จะต้องใช้ถังในลักษณะนี้ ทุกบ้านที่นี่มีถังน้ำอุ่นใหญ่ขนาดนี้ การเปลี่ยนวาล์ว ที พี ของหม้อน้ำอุ่น เราจำเป็นจะต้องเดรนน้ำเก่าออกให้หมดก่อนเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟหรือละเอียดละออ หากเราไม่รู้วิธีการทำงานของหม้อน้ำร้อนใหญ่นี้ จะเป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่ง เราปิดระบบน้ำทั้งหมด แล้วคุณลุงก็ค่อยๆถอดท่อ ที แอนด์ พี Valve T มาจากคำว่า temperature P มาจากคำว่า pressure หรือแรงดันนั่นเอง temperature แปลว่าอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นหม้อตัวนี้คือหม้อน้ำร้อนที่เป็นแรงดันและการปรับอุณหภูมิ การเปลี่ยน ที พี Valve ของเราเรียบร้อยแล้ว เรายังมีงานที่จะต้องทำอีกคือขึ้นไปชั้นสาม ชั้นบนสุดของบ้าน ชั้นนี้เป็นชั้นที่อยู่ด้านล่างสุดและเป็นโรงจอดรถที่ต้องอ้อมเข้ามาด้านหลังบ้าน เมื่อขึ้นมายังชั้นสามมีห้องนอนใหญ่ที่สุด ซึ่งเหมือนห้องใต้หลังคา แต่ทุกบ้านจะมีลักษณะนี้ ห้องน้ำก๊อกน้ำมีอยู่หนึ่งห้อง คุณลุงทำการแก้ไขและเปลี่ยนก๊อกน้ำตัวเก่าออกเป็นตัวใหม่เช่นกัน ห้องน้ำนี้รวมทั้งใต้ก๊อกนี้กว้างใหญ่กว่าห้องน้ำชั้นที่สอง จึงค่อนข้างสะดวกสบาย และทำการเปลี่ยนได้รวดเร็วกว่า ห้องน้ำนี้เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนก๊อกอย่างเดียวเนื่องด้วยเมื่อเราเปลี่ยนเรียบร้อย เราตรวจสอบดูปรากฏว่าน้ำไม่รั่วซึม ทำให้งานของเราทั้งหมดเสร็จสิ้นลงในวันนี้ บ้านแถวนี้ลักษณะนี้ที่นี่เรียกว่าคอนโดมิเนียม ซึ่งหากใครต้องการก็คือการซื้ออยู่เป็นเจ้าของได้เลย ลักษณะบ้านสำหรับผู้พอมีรายได้และการอยู่คนเดียวหรือสองคนอย่างสะดวกสบายไม่น้อยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แวะเข้ามาชมการทำงานของเราสองผู้เฒ่า งานชนบทในอเมริกา หวังว่าเราจะได้พบกันในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง และขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ.